เอาไงดีวะ มันไม่มีแรงจูงใจเหรอวะ ทำไงดีเนี่ย แย่วะ เอาไงดีวะ มันปล่อยให้ตำรวจกระทืบเราขนาดนี้เลยเหรอ ฝนก็ตก ฝนก็ตก หรือว่า เราต้องมีหนอนวะ เราต้องมีหนอน เบอร์ใครวะเนี่ย มันไม่รับวะ เบอร์ใครวะนี่ ไม่เมมเบอร์สักคนไว้เลยวะเครื่องผมเนี่ย อ้าวทำไมเพื่อนผมมันไม่รับสายสักคนเลยวะ พวก21เนี่ย มันไปไหนกันหมดวะแก๊ง21เนี่ย เฮ้ยเพื่อนไม่รับสายเลยว่ะ แอบแย่ว่ะ แย่เนี่ย อ้าวอ้าว เฮ้ยมันไม่รับจริงว่ะ ถ้าห้ามไม่ได้ต้องเข้าร่วมถ้าสู้ไม่ไหวก็ต้องเข้าร่วม ถ้าสู้ไม่ไหวก็ต้องเข้าร่วมถ้าสู้ไม่ไหวก็ต้องเข้าร่วมถ้าสู้ไม่ไหวก็ต้องเข้าร่วม สู้ไม่ไหวก็ต้องเข้าร่วม ฮัลโหลครับ
ไม่ครับไม่
ผอบอช
ครับสวัสิดีครับ
น สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
จำได้ไหมวันนั้นวิลลี่เซ็นสัญญาไปอ่ะเนาะ
ใช่ครับ
สัญญาอะไรเอ่ย
สัญญาอะไรหรอสัญญาสายตำรวจเหรอ
ใช่ครับเนื่องจากเนี่ยผมเห็นประชาชนอ่ะเขาเริ่มจับกลุ่มคุยกันแล้วอะครับว่า
ครับ โอ้
ตำรวจอ่ะทำเกินกว่าเหตุอันนี้ผมมารายงานคร่าวๆเนาะแต่ว่า
อืม
ผมแบบอยากได้กุญแจมืออยากได้อะไรไว้ระงับเหตุอย่างนี้อะครับยศถาบรรดาศักดิ์อย่างนี้ไหนๆก็เซ็นสัญญาไปแล้วก็เหมือนก็เป็นแบบกึ่งตำรวจกึ่งประชาชนอ่ะเนาะ
ครับ อืม กึ่งอะไรครับกึ่ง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 อะไรนะครับคุณวิลลี่
กึ่งอะครับกึ่งตำรวจนะครับ
คุณมีหน้าที่รายงานผมเฉยๆครับคุณไม่ต้องพกหรอกคุณตรงกุญแจอะไรครับ
มันจะไม่ได้ครับไม่งั้นเวลาผมอยู่ในเหตุอ่ะมันจะไม่ทันเนาะ ผมก็ต้องระงับเหตุ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เพื่อไม่ให้มีการสูญ
ไม่ต้องระงับครับ ไม่ต้องระงับเหตุครับไม่ต้องระงับเหตุเพราะ
แต่ผม
ในกฎหมายที่นี่มันถ้าเกิดไม่มียศตำรวจไม่สามารถถือของตำรวจได้อยู่แล้วครับ ยังไงก็อดครับ
มันจะยากอะไรอะครับก็ให้ยศผมตามเซ็นสัญญาเนาะเอาเนาะอือหือ
ถ้าเกิดการเซ็นสัญญาคุณมียศตำรวจปุ๊บคุณจะออกตำรวจไม่ได้เลยนะครับในสาไอ้90 วัน
มึงมากเรื่องยังวะไอ้ผอบอ
คุณเลือกเลยครับว่าคุณเอาไง
แต่ผมเห็นนะประชาชนเขาเริ่มจับกลุ่มกันแล้วอะครับมีคนชักชวน
จับกลุ่มที่ไหนครับ
เห็นลางๆแต่ว่ามีคนชักชวนว่า ตำรวจอ่ะเขาทำแต่ผมไม่รู้นะใครแต่ใครแต่แบบเริ่มจับกลุ่มกันแล้วอะครับว่า ตำรวจอ่ะทำเกินกว่าเหตุอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาแบบว่า
อ่า คุณวิลลี่ครับพอดีผมมีธุระครับไม่เป็นไรครับให้เขาจับคุณไปเลยครับตำรวจไม่ได้กลัวครับตำรวจมีประมาณ120 คนครับ
อืม120เลยเหรอครับ
ครับผม ครับผมตอนนี้ตำรวจเรามีทั้งหมด120 คน
อ๋อ
ผมสามารถเรียกได้หมดมีแล้วมีหน่วย unit ประมาณ20 คนครับอาวุธครบมือครับ มีอาวุธที่พวกคุณไม่รู้แน่นอนครับ
อ๋อ ครับขับรถปลอดภัยครับฝนตกระวังป่วยนะครับ
โอเคนะครับไม่ต้องเป็นห่วงครับ ครับ
ใช่เราอยู่ในร่มด้วยนะครับผม
ครับผม ครับ
เฮีย120เลยวะ มันหามาจากไหนวะ มันไปหามาแต่ไหนวะ120คนเนี่ย กูหาแนวร่วมคนเดียวกูหาแนวร่วม10คนตรงตกปลายังยากเลย มันไปหามาจากไหนวะ เอาไงดีวะ สู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหวเราก็ยอมแพ้ไหม ยกธงขาวอ่ะ แต่รอพี่กูมาก่อนวันนี้แหละพี่กูมามึงไอ้ตำรวจตู้เพลง จีสัตว์สัตว์หมากำลังจะมามึงเจอกูแน่แหละมานี่ รอพี่กูสั่งการก่อนเนาะจะเอายังไงอ่ะรอพี่กูก่อนรอแป๊บนึงรออยู่นี่แหละรอแป๊บนึง ถ้าพี่กูสู้ไม่ไหวกูเรียกน้ากูมาด้วย กูเรียกน้ากูมาด้วย เดี๋ยวมึงเจอน้ากูอีกคน น้าไหนน้าอีธานไง น้าอีธานไง ผมเด็กแก๊งเตอร์เก่านะรู้เปล่าผมเรียกมาหมดอ่ะ สมัยนั้นแก๊งเตอร์ครองเมืองอ่ะตำรวจยังไม่ไหวอ่ะ รอแป๊บ นายอีธานยังไม่ลง โอ้จักว่ะครับ ไอ้เฮ้ยทุกคนเมืองนี้แม่งยืนคุยแต่กับ เดี๋ยวนะ ใช่ไหมวะ พับอยู่ตรงอันนี้น่ะใช่ไหมใช่ป่าวะไอ้ที่คอตกคอพับอยู่ตู้โทรศัพท์อ่ะ อ๋อเพื่อนมารับแล้วหรอนี่เหรอไอเลวซามอ่ะ อือหือ เอาเลยโป้เพื่อนเต็มที่ เต็มที่ เต็มที่เลย เต็มที่ ไอชิน
กูก็
ธุระบ้านมึงสิไอชิน
กูไม่ใช่เป็นแนวสวมบทบาทเลยนี่กูก็เล่นแบบ ให้ตำรวจแบบเบียวๆเลยตอนนี้ตั้ง
มึงสีเบียว
อยู่แล้วก็
มึงสีเบียว
คุยกับประชาชนเวลา
กูว่าละ
ได้ทำสำนวน
เบียวเต็มที่เบียวเต็มพิกัด
แบบเบียวๆเลยเพื่อน
มึงคุยธุระบ้านมึงสิเปิดเชาติ้งเนี่ย ธุระบ้านไหนเปิดเชาติ้งวะ
สวมบทบาทนะเพื่อน
เออ
สวมบทบาทไงเพื่อน
ฮัลโหลครับ whisper หน่อยเนาะที่สาธารณะ whisper หน่อยเนาะเกรงใจคนข้างๆหน่อยเนาะเกรงใจคนแบบอยู่ร่วมสังคมหน่อยเนาะ
โอเค โอเคเพื่อน เออ
เอาเหนียว
เออ เออ
เอ้าใครอ่ะ
เจะข้าวเหนียวไหม
ทำไมเรียกเหนียวอ่ะใครหรอว้า
เหนียวไม่ใช่เหนียวแล้ววะ
ย yes เขาชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ เฮ้ย
ข้าวเหนียว
ครับ
นี่เลี้ยงดูปูเสือมาอย่างดีเนี่ย
ใช่
เจ็บไปเยอะเนาะผมเผา
นิดหน่อยโดนทุบตะบานเยอะ แต่ตอนนี้นะ
ไม่มีตังค์
ยังไม่ได้พูดเลย มีตี้หรือยังครับไอตี้อันเนี้ยเชิญเราได้กล่องจุ่มอ่ะ
ที่อะไรอ่ะ
ตี้นี่ที่เขาเชิญกันอ่ะมีหรือยัง
ที่อะไรอ่ะจีนที่อะไรวะ
มันเป็นปาร์ตี้สวัสดิการเพื่อน
ที่
ที่อยู่ที่วินดี้ก็ไม่รู้ได้ของมานะลองอยู่ก็ได้นะจริงๆเพื่อน
คือมิตี้เราต้องทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยว ก็อยู่เฉยๆแค่ไม่ต้องทำอะไรเลย
คือมัน จะได้ของอ่ะมันต้องแบ่ง แต่มันจะได้ของไงมันจะ
แค่ยืนทำทรงอยู่เฉยๆนะ
ใช
ใช่แต่มัน่จะต้องแบ่งของกันก็ต้องดูก่อนว่าวินดี้มันจะแบ่งเพื่อนไหม
แต่ระวังนะตำรว จที่เนี่ย
ไม่น่าจะได้แบ่ง
ตำรวจที่เนี่ยตำรวจที่เนี่ยตำรวจที่เนี่ยมันแบบเนาะไม่อยากพูดหรอก
อำนาจตาใหญ่เนาะ
อือฮึ อยากดึงหนวดแม่งว่ะ
พูดขนาดนี้แล้วยังไม่ทำอะไรเลย
อะไรเหรอวินดี้ อะไรเหรอวินดี้
เปล่าครับไอเอสไอเอสไอเอสเอสน้อง เอสเอส เอเธอร์
ฮะไอพี่ ไม่ใช่
เองมาเป็นลูกสมุนพี่ไหม
หืม
ใส่เสื้อสตุซี่เกงยีนรองเท้าโพซี่เดินสยามทุกวันแบบเนี้ยเองมาเป็นลูกสมุนพี่ไหม
พี่ พี่ใครเนี่ย พี่ใครเนี่ยพี่ชาย
พี่ชื่อจุ๊บแจง
จุ๊บแจงเหรอ
มาเป็นลูกสมุนพี่ไหมพี่ต้องการกระทืบตำรวจ
ตำรวจเลยเหรอพี่จะเล่นตำรวจเลยเหรอ
เล่นเลย
พี่จะไหวเหรอพี่มีกี่คน
เออไปเหอะไปเหอะพี่มี 130 140คนแล้วไปเหอะไม่ได้ต้องการเยอะขนาดนั้นหรอก
อ่ะ โอ้โห ไม่ถ้าพี่อ่ะถ้าพี่ขาดคนผมเล่นได้อ่ะตำรวจอ่ะ
เอ็งชื่ออะไร
ผมก็มันหน้าอยู่ผมก็มันหน้าอยู่
เอ็งสวยนี่แหละนี่แหละนี่แหละเองนี่แหละนี่แหละนี่แหละเองเป็นคนที่134เอ็งชื่ออะไร
ใช่ปะล่ะใช่ปะล่ะ 134 เอ้ยแป๊บนึงนะพี่เสียงเข้าสายเข้าพี่
สวย อ๋อโอ้ยเฮียกำลังจะได้คนที่3เลยแม่งไปละ
อะไรวะ
คนนี้เขาชื่ออะไรนะเจเบิ้มไม่ใช่ดีผมไม่ได้เรียกเขาว่าเจเบิ้มผมเรียกเขาว่าอะไรวะผมเรียกเขาว่าอะไรวะ